สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ดไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าดาร์วินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะเออร์ลิงฮาลันด์ของแมนซิตี้ได้และกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าดาร์วินนูนเยสนั้นสามารถพาลิเวอร์พูลสู่ความรุ่งโรจน์ในพรีเมียร์ลีกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีคุณสมบัติครบถ้วนและตอนนี้เขาอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีและยังต้องเรียนรู้อีกมาก สิ่งที่เขาต้องทำคือฝึกจบสกอร์จากตำแหน่งแนวรุกต่างๆและเมื่อตำแหน่งเหล่านั้นปรากฏขึ้นในเกมเขาต้องใจเย็นและใจเย็นจริงๆและไม่ตื่นเต้นกับจังหวะเหลนั้นมากจนเกินไปการยิงไม่เข้านั่นมาจากความวิตกกังวลแต่ถ้าเขาใจเย็นลงและหายใจเข้าลึกๆเขาจะกลายเป็นคนจบสกอร์ได้ดีขึ้นมากเขาเป็นผู้เล่นอีกคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่เขาเป็นคนประเภทที่หายากในตำแหน่งกองหน้าลักษณะพิเศษแบบนี้เขาเป็นคอหยาบกระด้างและไม่ค่อยมีลูกเล่นสักเท่าไหร่แต่คุณต้องการสิ่งนั้นหากต้องงอการให้เสร็จสมบูรณ์คุณต้องพัฒนาผู้เล่นและพัฒนาพวกเขาผมแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลรู้ว่าเขาต้องทำอะไรกับ นูนเยสชายคนนี้สามารถเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดคนต่อไปในตำแหน่งนั้นได้หากเขาสามารถขัดเกลาบางสิ่งบางอย่างทำสิ่งง่ายๆให้ดีๆกว่าที่จะได้โอกาสเหล่านั้นมากกว่าที่จะไม่ได้โอกาสเหล่านั้นสำหรับคนที่มีความสามารถและคุณภาพเช่นเขาเขาน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้ นั่นเป็นเพียงจุดที่เขาต้องปรับปรุงวิธีที่จะทำได้คือการย้อนกลับไปที่กระดานวาดภาพและให้เขาอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นจากนั้นก็ทำงานให้หนักขึ้นจากนั้นเขาจะพบกับความสบายใจเมื่อทุกอย่างกลายเป็นสัญชาตญาณจนกว่าคุณจะอายุประมาณ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ปีคุณยังไม่โตเต็มที่ คุณมีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดจนกว่าจะถึงตอนนั้น เดวิดลินเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซจะไม่ย้ายไปยังบาร์เซโลนาอย่างน้อยก็ในช่วงซัมเมอร์นี้ดิอาซปีกซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาทีมจากสเปนมาตลอดในหน้าร้อนนี้แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือเจรจาหรือยื่นข้อเสนอใดๆทั้งนั้นจากที่ผมได้ยินมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าคนภายในสโมสรคาดหวังอย่างมากว่า เขาจะอยู่ต่อและนี่ก็ไกลและที่จะถึงเส้นตายตลาดซื้อขายแล้วลิเวอร์พูลเองก็ไม่อยากที่จะเสียผู้เล่นคนสำคัญสำคัญไปในช่วงเวลานี้อีกด้วยแต่เดวิดลินก็ทิ้งท้ายด้วยว่าหากข้อเสนอเป็นเงินก้อนโตที่ลิเวอร์พูลปฏิเสธไม่ได้เข้ามา พวกเขาอาจจะพิจารณาปล่อยตัวเขาออกไปก็มีความเป็นไปได้เช่นกันแต่อย่างที่ผมบอกไป มันยากจริงๆในช่วงเวลานี้ โคดี้กักโปกับแนวทางในการทำทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งมันแตกต่างจากการทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปอย่างมากเช่นกันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทีมหลังจากที่ทีมมีโค้ชคนใหม่เข้ามา เพราะแต่ละคนมักที่จะมีแนวทางต่างๆในการฝึกซ้อม และการเล่นในสนามที่แตกต่างกันออกไปและแน่นอนว่าอาร์เนอร์เองก็เช่นกันชัดเจนว่าหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่เขาสร้างความประทับใจได้ดีมากในการเริ่มต้นนี้ไม่จำเป็นต้องดีกว่าหรือแย่กว่าก็ได้แต่ผมคิดว่าเขากำลังทำได้ดีเลยทีเดียวเขาเป็นคนซื่อสัตย์และตรงไปตรงมามากซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นดังนั้นคุณจะรู้เสมอว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนและควรจะเล่นยังไงตามที่เขาต้องการจากนั้นกักโปพูดถึงตำแหน่งการเล่นของเขาผมชอบตรงนั้นนะปีกซ้ายเพราะนั่นคือตำแหน่งที่ผมสามารถช่วยทีมได้ดีที่สุดปีที่แล้วมันค่อนข้างยาก แต่เมื่อมองย้อนกลับไปผมได้เรียนรู้อะไรมากมายในช่วงเวลานั้นมันไม่สนุกเลยที่จะเล่นในตำแหน่งต่างๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้คุณสมบูรณ์มากขึ้นอลิสซอนเผยสล็อตเน้นหงเก็บคลีนชีตอลิสซอนเบเกอร์นายทวารของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหม่ท้าทายให้พวกเขาเก็บคลีนชีตมากขึ้นในฤดูกาลนี้หงแดงเปิดหัวฤดูกาลใหม่ด้วยการไม่เสียประตูหลังบุกชนะอิปสวิชทาวน์ สองถึงศูนย์ เมื่อสัปดาห์ก่อนอลิสซอนเผยถึงปรัชญาของโค้ชชาวดัตช์ว่านี่คือข้อความที่ชัดเจนมากจากผู้จัดการทีม เขาอยากให้เราเก็บคลีนชีตเพิ่มขึ้นเขาเข้าใจความสำคัญของการเก็บคลีนชีตของการมีทีม ที่สามารถเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นมีความแข็งแกร่งมีความกระชับมีความสม่ำเสมอนี่จะนำพาเราผ่านไปในฤดูกาลและทำให้เราเอาชนะเกมได้เป็นอย่างดีเราทราบถึงคุณภาพของแนวรุกที่เรามีซึ่งหากเราสามารถเล่นเกมรับได้เหมือนกับที่เราเล่นเกมบุก หากเราทำได้ดีแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับเราที่ในฤดูกาลนี้จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ เจมี่คาราเกอร์และแกรี่เนวิลเห็นพ้องกันว่าฮาวิเอลเลียตนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลคือแบร์นาโดซินวาแห่งทีมแอนฟิลด์ถึงแม้ฮาวิเอลเลียตจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในนัดแรกที่ลิเวอร์พูลเจอกับอิปสวิชทาวน์แต่ทั้งเจมี่คาราเกอร์และแกรี่เนวิลก็เชื่อว่าเอลเลียตมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลนี้แน่นอนถึงแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาจะเป็นแค่ตัวสำรองแต่ก็สร้างความแตกต่างให้ทีมได้ทุกครั้งที่ลงสนามและในเกมล่าสุดโดมินิกโซบอสไลท์ก็ได้ลงเป็นตัวจริงแทนเขาอย่างไรก็ตามเอลเลียตที่อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปียังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะแกรี่เนวิลถึงกับเปรียบเทียบเขากับหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีกซึ่งเจมี่คาราเกอร์ก็เห็นด้วยคาราเกอร์บอกกับสกายสปอร์ตว่าระบบของอันสล็อตน่าจะเหมาะกับเขามากกว่าระบบของเจอร์เกนคล็อปอีกเมื่อก่อนเขาเคยเล่นแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฝั่งขวาสมัยครอบคุมทีมแต่เขาไม่เร็วพอสำหรับตำแหน่งนั้น ผมว่าเขาเหมาะกับการเล่นตรงกลางมากกว่าและสล็อตก็ชอบเล่นกับเบอร์สิบด้วยเนวิลเสริมว่าทุกครั้งที่เขาลงสนามผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลดูดีขึ้นเขาช่วยทีมได้เยอะมาก ผมว่าเขาเป็นนักเตะที่ถึงแม้ว่าผมคิดว่าเขาจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูล แต่เขาจะยิ่งเปล่งประกายในสเปนด้วยเทคนิค และสไตล์การเล่นของเขาเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องชอบเขาแน่ๆเขาเหมือนแบร์นาโดซินวาเลยถ้าดูจากวิธีการเล่นของเขาผมเคยได้ยินคำหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ Wide Controllers เขาเป็นแบบนั้นเลยเขาคุมเกมจากด้านข้างสนามได้เป๊ปต้องชอบเขาแน่ๆผมชอบเขานัก ฮาวิแบลโบกมือลาลิเวอร์พูลซบพอร์ตสมัธค่าตัวเบื้องต้น สามแสน ปอนด์ฮาวิแบลปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของ หงส์แดง ลิเวอร์พูล ตัดสินใจโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ย้ายไปร่วมทีม ปอมปี พอร์ตสมัธในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การย้ายทีมครั้งนี้มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูล จะได้รับค่าตัวเบื้องต้น สามแสน ปอนด์ ซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ที่ประมาณ หกแสน ปอนด์อย่างไรก็ตาม หงส์แดง ยังคงมองการไกลพ่วงเงื่อนไขที่จะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายแบลในอนาคตอีกด้วย สำหรับแบลถือเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมีของลิเวอร์พูล เขาเคยลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งนัด ในเกมคาราบาวคัพที่พบกับเปรสตันนอร์ทเอ็นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม ด้วยโอกาสลงสนามที่จำกัด ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ กับพอร์ตสมัธเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอการย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นการเปิดโอกาสให้แบลได้พิสูจน์ตัวเองในลีกระดับสูงขึ้น และอาจเป็นบันไดสำคัญในการพัฒนาฝีเท้าของเขาต่อไปในอนาคต ขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ยังคงได้รับผลประโยชน์ ในระยะยาวหากแบลทำผลงานได้ดีและ ถูกขายไปในราคาสูงในอนาคต หลังจากวันนี้ล่าสุดที่ฮาวิแบลแนวรุกวัย ยี่สิบ ปีของลิเวอร์พูลย้ายไปร่วมทีมกับพอร์ตสมัธ ในราคาค่าตัว สามแสน ปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นล่าสุดคริสบัสคอมนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟยืนยันอีกว่ายังไม่จบแค่นี้สัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายในเดือนนี้จะมีผู้เล่นโดยเฉพาะดาวรุ่งของงอทีมหงส์แดง เตรียมที่จะตบเท้าเดินออกจากสโมสรไปอีกทั้งในรูปแบบยืมตัวและย้ายทีมแบบถาวรส่วนย้ายเข้าคาดว่าน่าจะปิดประตูไปนานแล้วทั้งนี้บัสคอมยังบอกอีกว่าตามรูปแบบที่อาร์เนอร์ปฏิบัติตามเมื่อเขาเข้ามาดูแลเฟเยนูร์ดสโมสรเก่าของเขาและเขาจะเป็นผู้ทำการตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณต่อผู้เล่นที่เหมาะสมว่าใครจะเข้ากับระบบการเล่นของเขาได้บ้างและมีศักยภาพที่จะเล่นกับทีมของเขาได้บ้างและถ้าไม่ก็อย่างที่เห็นเขาจะแจ้งเรื่องนี้กับทางสโมสรในทันทีและพยายามช่วยกันหาทางออกให้ผู้เล่นเหล่านั้นย้ายไปในที่ที่ดีและมีความเหมาะสมกับพวกเขามากที่สุดถ้าพวกเขาดาวรุ่งมีความกระหายอยากที่จะลงเล่นมากขึ้น แต่เราไม่สามารถตอบสนองความต้องการแบบนั้นให้กับพวกเขาได้และในความเห็นของผมคุณก็ต้องปล่อยให้พวกเขาพัฒนากับที่อื่นในที่ที่เหมาะสมกับการพัฒนาของพวกเขาการลงเล่นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาและยิ่งกับดาวรุ่งพวกเขาต้องการสิ่งนั้นมากที่สุดเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในอนาคตข้างหน้าของพวกเขา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ